แลความเคลื่อนไหวของคนเมืองอยู่มาตลอด แรงขึ้นมาได้ คุยรุ่นพัน แล้วไม่จริงเหรอ ชาติบ้านเมืองนี่ถ้าปล่อยเอาไว้ในกำมือพวกสู้นะ มันน่าจะเรื่นขึ้นแม่พูดเนอะ ข้าราชการที่ดีๆคนที่มีศีลธรรมไม่ว่าจะข้าราชการประจำข้าราชการพลเรือนหรือว่าข้าราชการการเมืองถ้าพวกพี่นี่ยังเป็นผู้นำอยู่ ครอบงำอยู่ ไม่มีทางที่จะเติบโต เพราะพวกนี้พวกเห็นแก่ตัวปล้นแผ่นดิน ปล้นประเทศ ครอบคลุมไปทุกด้านไม่ว่าจะเศรษฐกิจไม่ว่าจะการเมืองไม่ว่าจะการทหาร ไม่ว่าจะสังคม เพราะฉะนั้นคนพวกนี้มันยิ่งใหญ่ร่ำรวยอย่างมหาศาล แล้วมันจะหยิบยืนไปสู่ประชาชนได้อย่างไรนี่เป็นเรื่องที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชน จะต้องตกอยู่ใต้อำนาจอุบาทนี้ไม่รู้สักกี่ยุคกี่สมัย แต่กูไม่ใช่จะด่าพวกเรา เพราะพวกเราอยู่ในลักษณะประเทศเล็กประเทศน้อยประเทศด้อยพัฒนาหรือกำลังพัฒนาโลกนี้มันมีมหาอำนาจนุนอยู่ คนอุบาทที่มันอุบาทยิ่งใหญ่ไปในโลกก็ยังมีเลย แต่กูเชื่อเหลือเกินว่าพลังประชาชนจะต้องจัดการกับคนอุบาทอย่างพวกมึง เพราะว่าประชาชนเขาจะเดินขึ้นแล้วผึ่งตนเองแล้วเขาก่อตั้งชุมชนขึ้นแล้ว หากว่ามึงฆ่าพระราชาตายชิงแต่นออ่อนๆของชุมชนนั้นเกิดขึ้นแล้วนั่นคือพลังอันยิ่งใหญ่ พวกนายทุนร่วมพลังกันได้ประชาชนก็ต้อง อยู่กันในลักษณะปัจเจกชนไม่ได้จะต้องร่วมพลังกัน ต่อไปมึงจะไม่มีทางที่จะได้มีแผ่นดินอยู่ให้เขาใช้ไหวพูน นี่แหละคือคนอุบาท กูเสียใจจริงๆกูอยู่ในวัง อยู่กับคนที่ติดยศ ใหญ่ๆสูงๆพระราชาดีแสนจะดี แต่ใครที่มีลับลมคมในทำมุบมิบสุบซิบกันแบบนี้ นี่เหมือนที่เราแรงไม่ผิดเลยน้องจนิดาพร ค่ะพี่ฉิมพูดถูกแล้วค่ะ สมัยนี้คนมันแปลกจริงๆค่ะ คนที่รักษาป่าป่ามด คนที่รักษาไม้เข้าหัวลาน คนที่รักษาทรัพยากรธรรมชาติทรัพยากรหมด คนที่อยู่ไกลกับผู้รักษากฎหมายยังจะกลายมาเป็นคนที่ผิดกฎหมาย มึงได้จัดทีชิม มึงว่าคนที่อยู่กลางโรงพักกันผิดกฎหมายมึงว่าพนันไหม อย่าที่แหมม แล้วไม่จริงไงตายโอง คนที่อยู่กลางวัดไรที่ทำ นี่ก็แรงได้หยัดแหมมเมื่อตาเห็น อุบาทขับปือแล้ว มาอีชิมกูไม่ไปกับไงปุ่น ไม่ไปมึงไปในโต๊ะอันนี้กูไม่ใช่อุ้มไปฆ่าอุ้มไปนอนมาพาไปนอนฮะ ปล่อยไอ้ปุ่น นี่ แม่ฉันนี่ดาพร ฉันไม่ไปกับแกหรอกนายชัยยศแต่ฉันต้องการเธอก็แล้วกันนะ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ฉันไม่ปล่อยหรอก เมื่อกอดกันกลมชมชื่นก็คืนใจ นางเปลือไปก็ใจ อันพี่ไร ที่คู่เข็น ล่องลืมตัวไปได้พี่น้องเออให้ลำเข็น เราทุกเป็นเมียเข้าเราเสียใจ ใครซ่อนเอ้ยน้องเคยห่วง ไม่เคยจะลวงเกินผัว ดาเสียตัวกับนายพล ปิดร้อนเออเพราะดาทนไม่ไหว เพราะเนื่องจากเจ้านายมันเป็นชายที่ไหวไขว่ ลุบลังไล่จูบเต็ม ร่องแก้มนาง เพราะฤทธิ์เมามันทำเราเสียจนได้ นางมันมองดอกอายุไม่สร้าง จะก็ตั้งชานิดานางตั้งจะตั้งนางตอนหมด สิ้นเศร้า แม้แต่กลิ่นสิ้นธรรม แล้วหรือได้ นับตั้งแต่นายสนธยา และน้องสาวสร้อยสายัน รู้ว่าพระเจ้า ศรีสัทธาสวรรคต ซึมเศร้ากันไปทั้งโลก โศกเศร้ากันทั้งเมือง เยาวชนหนุ่มสาวพี่น้องกำพร้าพ่อแม่ มานั่งคุยกับนายยอดทอง อดีต ก็เคยเป็นตำรวจ มานั่งคุยกับทิดฉ่ำอดีตก็เคยเป็นทหาร ที่อยู่ภายใต้การดูแลของพระเจ้าศรีสัทธา ไม่มีแล้วซึ่งร่มโพ กอดกันร้องไห้เสียใจไม่เชื่อถือ นายชัยยศ ผู้บริหารราชการแผ่นดิน ทั้งในวังและ ครอบคลุมอำนาจรัฐ เชื่อว่าพระเจ้าชัยสุริยาหรือพระเจ้าศรีสัทธา คงจะถูก ประหารชีวิตหรือถูกลอบปลงพระชนม์ ว่ามันนี่สนธยา ว่ากับน้องจ้อยซายัน ในวันนี้สนธยากับน้องจ้อยซายันนั่งคุยกันถึงราชา ที่ให้จากราชวังหลวง นายชัยยศคงจะคดคงจะกลวงเลิกลวงราชา ปลงพระชน เรานักเรียนนิสิตนักศึกษามวลประชาชาวนารายณ์ คงจะไม่สับสน ประชาชนคนมากจะยากจะจนแต่ทุกคน เราถือว่าทรัพยากร ล้วนเข้าใจปัญหาพินัสถานการณ์ สนนะ กันนั้นทบานมันคลองเมือง ปีรันสายาต้องง่าเรื่องหรือทอน ญาติน้ำตาไล่รินไม่ยอมกินยอมนอนความเดือดร้อนก็เพราะเจ้า ปีส้นทั้งเราด้าน เนี่ยน้อง ซอยรายันเล่งจัด ความทุกข์ของวังความทุกข์ของพระราชา มันก็เป็นความทุกข์ของพระทกนิกร เป็นความทุกข์ของข้าราชการที่ซื่อสัตย์และจงรักภักดี เป็นการเสียใจและทุกข์ของวงศาคณาญาติราชบริพาร พระเจ้าชัยพระเจ้าศรีสัทธาหรือที่ชาวบ้านประชาชนมักจะเรียกติดปากว่าพระเจ้าชัยสุริยา ถ้าแล่งกันตามหลักความเป็นจริง พระองค์ห้าได้เป็นปันนันไหม ห้าใช้คนวิกลจริตไหมห้าใช้ใครจะทำลายปลงประชนไหมนี่คือหอกข้างแข ประชาชนรักอีโย สถาบันอันอันยิ่งใหญ่ของประชาชนเขารักชาติเขารักศาสนาเขารักสถาบันกษัตริย์จริงไหมติดจำ สถาบันทั้งสามอยู่ได้ก็เพราะประชามหาชน สถาบันต่างๆอยู่ได้ก็เพราะประชามหาชนอยู่รอดเพราะประชามหาชน ก็เหมือนกับกระแสข่าวที่มาจากวังเหมือนกัน เมียของนายไกรสอนเนี่ย คือคุณนายที่มีชื่อว่าชนิดาพร นางได้ประกาศว่า ผู้รักษาป่าทำให้ไม้หมดป่า ผู้รักษาทรัพยากรเนี่ย ทำให้สูญสิ้นแร่ธาตุอันเป็นทรัพยากร ผู้รักษารั้ววังทำให้วังพังพินาศ เห็นชัด เห็นชัดใช่หรือเปล่าครับ ตรงนี้เราเป็นนักศึกษาปัญญาชนกันแล้วอ่ะ พี่ทิศจำก็พอจะเข้าใจอ่ะพระเจ้าค่ะ เพราะว่าน้องสร้อยสายันดุจจะเจ้าก็อาจจะว่าได้ เพราะน้องได้เครื่องราชอิสริยาภรณ์เป็นผู้นำเยาวชนหญิงที่ยิ่งใหญ่ ไม่มีใครที่จะเสมอเหมือนแล้ว ที่นี่นายสนธยาก็เหมือนกันเป็นพี่ชาย พระเจ้าพระราชารักเหมือนลูกเต้าส่งเสริม นี่ถ้าพระราชายังมีพระชนชีพอยู่ก็จะต้องถูกส่งไปเรียนถึงเมืองนอกเมืองนา ต้องการให้จบหลักสูตรรัฐศาสตร์ อย่างน้อยการปกครองก็จะต้องรู้แหละ ทิศชำนั้นเสียใจมาก สายเธอยังพูดถูกต้อง แล้วผมเองอ่ะ จะเลื่อนลอยมันก็ไม่ได้ เรื่องนี้เราจะต้องประท้วง อย่างน้อยจะต้องปลุกชาวบ้านประชาชนขึ้นมา ให้รับรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ไกรสอนไปไหน ชนิดาพรหายเงียบไปไหนพี่หนูฉิมน่ะไปไหน ทำไมต้องประกาศไม่ให้ชาวบ้านออกจากที่ตั้ง ทำไมต้องต้องทำเคอร์ฟิวอย่างนี้ด้วย นั่นนั่น จงรักภักดีต่อมวลประชามหาชนต่อชาติศาสน์กษัตริย์ มันก็ไม่ควรจะทำแบบนี้ไม่ควรจะสถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นผู้นำทางวังและ ทางรัฐ อีกหน่อยมันก็จะต้องหลอกลวงชาวบ้านกันต่อไป อาจจะเขียนรัฐธรรมนูญฉบับทดลองขึ้นฉบับจอมปลอมขึ้น และให้ประชาชนมีการเลือกตั้ง และส่งพวกมันเข้ามามีบทบาททางการเมือง ก็เล่นกันพนันเหลาใช่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะต้องประท้วงยังไงเสียนายชัยยศจะอยู่ในอำนาจไม่ได้เป็นเด็ดขาด ครับเป็นความชัดเจนแล้วครับ ชาติบ้านเมืองนี่มันไม่ใช่เรื่องของมันมันเป็นเรื่องของมวลประชามหาชนและเราเนี่ยเป็นผู้นำชุมชนที่มีบทบาท ก็จะต้องประสานสามัคคีกันให้ได้ นี่เลยพระราชาท่านได้เขียนกลอนไว้ช่วยๆงามๆ สอนชาวบ้านประชาชน ให้การศึกษาชาวบ้านประชาชนมาโดยตลอด ท่านบอกว่าบ้านนี้เมืองนี้ ผู้ที่ครอบงำสังคมและหญิงใหญ่อยู่มันไม่ใช่ชาวบ้านประชาชน แต่มันเป็นกลุ่มผู้ค้ามันเป็นกลุ่มทุน เป็นกลุ่มที่ได้เปรียบในสังคม เสวยสวรรค์วิมานไม่ยอมลงจากเก้าอี้และอำนาจ เพราะฉะนั้นการกระทำแบบนี้พระองค์จึงเลยเขียนกลอนสอนประชาชนมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นกลอนนี้นายยอดทองเห็นว่า มันน่าที่จะเอามาพูดมา กล่าวกันนะ เพื่อจะให้ได้ฟังแล้วก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจ ตามปนันทรอูขึ้นก่อนนะ เศรษฐีเขามีเงินทั้งนายทุนขุนคลังเขามั่งเขามี นายทุนขุนนางนายหน้านายทุนพ่อค้าเชิดหน้าเปลมปลี คงเกิดยุคไดโนเสาร์ความคิดโง่เขลาเหมือนกับเต่าพันปี ขูดรีดกินแรงแย่งมาขูดรีดกินแรงแย่งมานะกดขี่บีทา ไม่สามัคคี คนมีกดขี่รีดไถคนจนส่วนใหญ่มันไม่ปราณี ยื้อแย่งตำแหน่งอำนาจนายทุนผูกขาดอำนาจมากมีรุนแรงขัดแย้งแบ่งชั้นเขาเหยียดยามยันทุกวันเดือนปี คนจนเหลือทนมานานคนจนเหลือทนมานาน พวกบริหาร มันล้างผลาญทุกที ต่อไปเลยคุณยอดทองเพราะดีต่อไปเลยต่อไปเลย ทุกเขตและเกษตรกรทุกยากเดือดร้อนยอกย้อนอยู่ยีเสือสิงพวกกระทิงแรดมันคำรามเพศเสือแรดราวี ทำงานจนหัวล้านหัวงอกพวกโดนเขาหลอกย้ำยอกย้ำยีวิ่งวอนวอนกราบซอซอวิ่งวอนย้อนกราบซอซอ เห็นใจเถิดหนอซอซอช่วยทีนั่นจะไม่เหลือกตังนะพระราชาท่านเขียนไว้ชัดเจนให้ท่านเขียนไว้เป็นบทเป็นกลอนนั่นแหละเป็นบทเป็นกลอน คุณยอดทองก็เขียนสวย แล้วร้องก็สวยแล้วก็อ่านเป็นด้วย ไอ้พนิที่จำก็ประทับใจนะ เป็นอันว่านายชัยยศนะท่านคิดยังไงของท่านนะคนเขารู้คนเขาเข้าใจเราต้องประท้วงกันอยู่แล้ว ฉ่ำเองก็จะไม่พูดมาก ก็จะขอลาก เอาบทกลอน มาเผยแพร่ กันสักบทสักเพลงเหมือนกัน เพราะว่าอย่างน้อยนะนายทิศฉ่ำเองก็ได้รับ บทกลอนมาจากพระเจ้า ศรีศรัทธาเหมือนกัน ท่านบอกว่า คนที่มีศีลธรรมมีคุณธรรมเข้าใจการบ้านการเมืองและ เลประชาชน ความสุขความทุกข์ถึงแม้จะไม่มีตำแหน่งแต่ว่า แก้ปัญหาให้สังคมคนพันนี้ต้องถือว่าเป็นครูคน เพราะฉะนั้นต้องเชิดชูมวลประชามหาชน ถือว่าเป็นครู พระองค์เลยเขียนกลอนใส่ ทำนองบุษบาเสียงเทียนเอาไว้ ก็ขอชออู้นะครับ บุษบาเสียงเทียนจำจะร้องเป็นเพลงให้ฟัง อ่าใช้ได้ใช้ได้ นี่เป็นซออู้ของหนังเสรีนะครับ เพลงนี้คือเพลงไหว้ครู ไหว้ครูรู้พระคุณ ครูข้า เหมือนคว้าสูง ขึ้นตรงคีย์หรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน ข้าชูครูชักจูง สูงยิ่ง สิ่งใดนะ รำลึกถึง ถึงคุณค่า สูงกว่าฟ้าเหนือธรณินเพราะครูผู้นำ คำจุนชีวินข้าศิลปิน สืบศิลเทิดทูน ท่านเป็นปูชนี เหนือเกล้า เหนือเกศา ไหววอนขอพรมา ข้าไว้ หมายรวมศูนย์ เพื่อศักดิ์ศรี ทวีคูณ ผลเพิ่มพูนเพราะศูนย์ชี้นำข้าจำแม่นหมายเทิดไว้ สูงลำทั้งจด ทั้งจำถ้อยคำสอนเตือน ครูเหมือนแสงเทียนไม่เปลี่ยนแปรผัน ครูเหมือนตะวันแสงนั้นส่องเยือน ครูเอ๋ยเคยได้เบิกสายหูตา ครูสอนวิชาเด่นคว้าดาวเดือนเหมือนเทียนสาดแสง เสริมแรงขับเคลื่อนสีแดงแสงเดือนครูเหมือนแสงทองแสงเทียนสดใส แสงไฟฉายส่องแสงเทียนแสงทองส่องทางให้เรียน ไม่ลืมความเมตตา การุณ หนุนสนอง ได้คุณครูผู้ปลองดอง ปรึกษา ครานเขียน ครูเลื่อนชั้น พันแปลเปลี่ยนเหมือนแก้ววิเชียร ท่านเจียระไนศิษย์ได้เรียนรู้เพราะครูยิ่งใหญ่ ลืมครูไม่ได้ ย่อไว้คุณครู อ่าจบแค่นี้แหละครับแม่เล่นกับซออู้ก็เพราะเหมือนกันกว่าจะเข้าคีย์ได้นะน่าเห็นใจนะ เราพูดมีเหตุมีผลมาหน้าบัลลังก์สมอง การล้างนะความหมายมันก็ดีนะไม่ใช่ไม่ดี ล้างเช็ดถูกวาด ไอ้พันนี้แปลว่า สะอาด นะ ไอ้มันมีมันสมองสกปรกเราต้องการจะล้างให้สะอาด มันไม่ชอบไปพันนี้พูดยากเหมือนกัน มันสมองคนทุกวันนี้เต็มไปด้วยสิ่งที่เป็นอบายมุข